ช่วงรู้เพื่อรวยวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของโรงงานต้นแบบแปรรูปมะม่วงที่สถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไปสร้างเอาไว้ที่จังหวัดราชบุรี เราจะไปชมโรงงานพร้อมกับมีวิธีการทำมะม่วงแช่อิ่มมาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
ช่วงรู้เพื่อรวยในวันนี้ก็เอาใจแฟนๆของรายการที่โทรศัพท์และส่งจดหมายเข้ามาถามถึงกรรมวิธีการทำมะม่วงดองที่อร่อยๆทางรายการจึงจัดให้ครับแถมเป็นมะม่วงดองอร่อยๆที่ปลอดสารด้วยนะครับเป็นฝีมือจากโรงงานต้นแบบการแปรรูปมะม่วงของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขากลอยจังหวัดราชบุรีครับ แต่ก่อนจะพบกับกรรมวิธีการทำนั้นก็จะขอบอกถึงที่ไปที่มาของโรงงานขนาดย่อมๆแห่งนี้ก่อนนะครับโดยท่านอาจารย์มณฑาทิพย์ยุ่นฉลาดของเรานั่นเอง
โรงงานต้นแบบแห่งนี้ตั้งอยู่หน้าที่ บ้านหนองน้ำใส ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี ในความรับผิดชอบของ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขากอยพัฒนา โดยที่ทางสถาบันค้นคว้าและ พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร ได้สนับสนุนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเขากอยพัฒนา โดยการ ให้การอบรม ในด้านการแปรรูปมะม่วงดอง และผลิตภัณฑ์ ซึ่งได้รับทุนจากเป็นผลงานสนับสนุนจาก ทุนสกว.โรงงานต้นแบบที่สร้างขึ้นนี้ สร้างให้ถูกหลัก GMP โดยเน้นถึงระบบ สุขอนามัยในการผลิต ผลิตภัณฑ์มะม่วงดองแช่อิ่มนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อการบริโภค ผลงานชิ้นนี้เป็นการส่งเสริมเพื่อให้ผู้บริโภคได้มีโอกาส รับประทาน ผลไม้ดองที่ปลอดภัยต่อสุขภาพ
ขั้นตอนการผลิตนะคะในช่วงแรกเนี่ยก็จะเริ่มจากเอามะม่วงในสวนนะคะ มาดองที่ น้ำเกลือ 10% นะคะ ตรงนี้เราใช้เวลาในการดองเนี่ยประมาณ 1 เดือนนะคะ หลังจากดองตัวนี้เรียบร้อยโดยบ่อดองเนี่ยนะคะ เราได้จำลอง จะมาจาก โรงงานใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เคลือบด้วยไฟเบอร์กลาสเพื่อลดการกัดกร่อนจากน้ำเกลือค่ะ ตรงนี้เกลือมันจะเค็มถึง 10% เพราะฉะนั้นปูนโดยทั่วๆไปเนี่ยไม่สามารถทนตรงนี้ได้หลังจากดองตัวนี้ 1 เดือนปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มะม่วงดองที่พร้อมจะแปรรูปนะคะ มะม่วงที่ได้จากการดอง1 เดือนแล้วนะคะก็จะนำมาแปรรูปทำมะม่วงแช่อิ่มโดยในช่วงแรกเนี่ยก็นำมะม่วงที่ได้เนี่ยมาล้างนะคะเสร็จแล้วก็ทำการปอกหลังจากปอกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็นำมะม่วงที่ได้เนี่ยมาขวานให้เป็นชิ้นนะคะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นให้พอเหมาะกับรับประทานนะคะ ในส่วนที่เหลือติดเม็ดเนี่ยนะคะเราก็จะนำมาหั่นเพื่อเอาไปแปรรูปต่อก็คือใช้ในทุกส่วนเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดในส่วนนี้เราก็จะไปทำในมะม่วงสามรสหรือไม่ก็อบแห้งนะคะ หลังจากหั่นมะม่วงได้ชิ้นตามที่ต้องการแล้วนะคะก็นำมะม่วงที่ได้เนี่ยมาแช่น้ำ โดยจะแช่ครั้งละ45 นาทีโดยแช่2 ครั้งเพื่อเอาเกลือส่วนที่เกินเนี่ยออกเนื่องจากสูตรของเราเนี่ยจะใช้ความเค็มที่สูงๆเพื่อทดแทนกับสารกันบูดที่จะใช้ตามในท้องตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเวลานำมาแปรรูปเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นจะต้องเอาเกลือเนี่ยออกโดยการแช่น้ำเราจะแช่น้ำตรงนี้2 ครั้ง หลังจากได้เวลาครบกำหนดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งขึ้นหลังจากนั้นก็จะนำไปแช่ในน้ำแคลเซียมคลอไรด์นะคะอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ตรงนี้หลังจากได้เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะส่งขึ้นแล้วก็ล้างให้สะอาดเพื่อ นำไปลวก เราจะนำมะม่วงที่ ได้จากการแช่แคลเซียมคลอไรด์แล้วเนี่ยนะคะมาลวกในน้ำร้อนนะคะ หลังจากลวกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เทใส่ในภาชนะทิ้งไว้นะคะ หลังจากลวกมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมาแช่ในน้ำเชื่อมนะคะเป็นเวลา 24 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็นำมะม่วงที่ได้เนี่ยมาชั่งนะคะในถุงที่บรรจุ500 กรัมค่ะ แล้วก็นำมาซีลเราก็จะได้ผลิตภัณฑ์ พร้อมจำหน่ายนะคะอย่างนี้แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะเราก็เลยต้องเก็บในตู้เย็นนะคะตอนนี้ทางกลุ่มแล้วก็ทางสถาบันเนี่ย ได้ กำลังทดลองตัวบรรจุตัวนี้อยู่นะคะ ในตัวบรรจุตัวนี้เนี่ยเราใช้แพ็คที่ 70 องศา ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถอยู่ในบรรยากาศทั่วไปได้ไม่จำเป็นต้องแช่เย็น
นี่แหละครับที่จะทำให้ผู้บริโภคอย่างเราๆหมดห่วงในเรื่องการเลือกรับประทานมะม่วงดองเสียทีนึง ที่เหลือก็มีเพียงความอร่อยให้เราได้ลองทำลองชิมกันแล้วล่ะครับ สนับสนุนโดยโรงงานยาสูบกระทรวงการคลังเสริมสร้างนิยมไทยกินของไทยใช้ของไทยเงินไทยไม่รั่วไหล เฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วข้าวโพดพันธุ์สีม่วงที่ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติพัฒนาขึ้นมีสั่งสีม่วงครับส่วนผู้โชคดีก็มีรายชื่อดังนี้ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าสมุนไพรใดที่สามารถป้องกันโรคไข้หวัดในไก่ได้ก ฟ้าทลายโจรข ข่า รีบโทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามด่วนนะครับผู้โชคดี5ท่านจากการโทรศัพท์และอีก1ท่านจากไปรษณียบัตรจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการทันทีครับ สนับสนุนของที่ระลึกโดย บริษัทสยามคูโบต้าอุตสาหกรรมจำกัด
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับสาระหลากหลายที่ได้ชมกันไปในวันนี้ ผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะอยากให้ทางรายการนำเสนอในเรื่องใด มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คิดค้นขึ้นเองและอยากนำเสนอในรายการนี้ หรือว่าต้องการเอกสารจากทางรายการนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตามที่อยู่ที่ปรากฏขณะนี้ หรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับทางรายการยินดีที่จะค้นหาข้อมูลและจัดส่งไปให้ท่านผู้ชมถึงบ้านทันทีครับ น่าเสียดายนะครับ เวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับสำหรับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ในช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงกบ เรื่องของกล้วยพันธุ์ใหม่จากภาควิชาพืชสวนคณะเกษตร ติดตามด้วยเรื่องของเครื่องสำอางจากพลูน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ พบกันใหม่ทุกเช้าวันเสาร์ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งทางททบ 5 สำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกร้อยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมันเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาแล้วแดนเคยชื่น ทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรนั้นรักสุดหวงเรา